บุ๋งไปคืนนี้ผ่านๆเนี่ยวันต่อๆไปนิวตี้จะเริ่มชินขึ้น
อือฮึ
ดังเวลาเปลี่ยนคนเราที่สุดก็ต้องเปลี่ยน ทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลา โลกโลกทุกวันยังเปลี่ยนตามเปลี่ยนอะ
ฟังลองพี่ลองฟังก่อนไหมคะฟังสองฟังสองหูเพราะนิวฟังไม่ออกอ่ะเก่งอะฟังออก
ค่ะ โลกโลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลาโลกทุกวันโลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลาเหรอ
ฝนไล่ช้าง พี่แม็ก เขียน
Oh my god ทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลา กาลเวลาเวลาเวลา ที่สุด
โอ้ย
ต้องเปลี่ยนชีวิตก็เคยมีเธอ ดังเวลาเปลี่ยนคนเราที่สุดก็ต้องเปลี่ยนโลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลา กาลเวลา โลกโลกทุกวันยังเปลี่ยนโลกโลกทุกวันยังเปลี่ยนเปลี่ยน แง่
เออ
ดังเวลาเปลี่ยนคนเราที่สุดก็ต้องเปลี่ยนโลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลา เมื่อกี้พี่ร้องว่าอะไรบ้าง
นั่นแหละ
โลกโลกโลกทุกวันยังเปลี่ยนตาม กาลเวลา
มันก็
เมโลดี้ไงลูก คือมันเป็นคู่ แบบงงไหม พี่ที ยังไงเดีย ยังไงเดียคอรัสมันก็คือเมโลดี้ที่เป็นคู่เสียง
อืม
เลื่อนขึ้นไปปั๊มเป็นตัวโน้ตอะ3กับ5ตัวโน้ตื
อ ม
อารมณ์นั้น อย่าไปพูดถึงทฤษฎีมันเข้าใจยากแต่ก็ประมาณเนี้ยเข้าใจใช่ปะ ไป ความรักที่มีนั้นต้องจบแต่ครั้งหนึ่งชีวิตก็เคยมีเธอ ดังเวลาเปลี่ยนคนเราที่สุดก็ต้องเปลี่ยนโลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลา
เปลี่ยนตามกาลเวลา
โลกโลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลา
โลกทุกวันเปลี่ยนตามกาลเวลา
กาลเวลา อ่ะลองดู
วาย
ดังเวลาเปลี่ยนคนเราที่สุดก็ต้องเปลี่ยนโลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลา น่าจะใช่นะ
เวลาถูกแต่อันอื่นอะผิดหนูอะ
พี่ไม่แน่ใจคำว่าเปลี่ยนตามกาลอะเปลี่ยนตามกาลเวลาเปลี่ยนอะ
เวลา
ตามกาลเวลา เวลา วันนี้จะเป็นอย่างไร
จิตถึงเธอได้ไกล
ความรักที่มีดันต้องจบ
อืม
แต่ครั้งในชีวิตก็เคยมีเธอ เวลาเปลี่ยนคนบ้าที่สุดก็ต้องเปลี่ยนโลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลา
อุ้ยเพี้ยน
จากแห่งความสุขจะนานแค่ไหนก็ต้องอยู่จากแห่งความสุขจะนานแค่ไหนยังคงอยู่
ยังคงอยู่
ยังคงอยู่จะนานแค่ไหนยังคงอยู่
อืม ถูก
จากแห่งความสุขจะนานแค่ไหนยังคงอยู่จากแห่งความสุขจะนานแค่ไหนยังคงอยู่
ยัง
ต้องเปลี่ยนโลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลาจากแห่งความสุขจะนานแค่ไหนยังคงอยู่
Love to keep me safe and warm. I turn to you for a strength to be strong, for the will to carry on, for everything you do, for everything that's true, I turn to you. Yeah. When I lose the will to win, I just reach for you and I can reach the sky again. I can do anything, 'cause your love is so amazing, 'cause your love inspires me. And when I need a friend, you're always on my side, giving me faith, taking me through time, till the sheep form strong, for a friend, for love to keep me safe and warm. I turn to you for a strength to be strong, for the will to carry on, for everything that's true, I turn to you.
For the end to be my
กาลเวลา โลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลา เวลาโลกทุกวันยังเปลี่ยนตามกาลเวลา กาลเวลา
ดังเวลาเปลี่ยนคนเราที่สุดก็ต้องเปลี่ยนโอ้นิวก็ไป
ดังเวลาว้าว
ลองดูจะไม่ลองดูไม่บอกละ ลองสิ
อ้าว
เวลาคนเราที่สุดก็ต้องเปลี่ยนโลก
มา
ทั้งเวลาเปลี่ยน คนเราที่สุดก็ต้องเปลี่ยน
โอ้นิวเพี้ยนอ่ะ